รองโฆษกนกขุนทองตัวใหม่ ออกมาบอกว่าที่ขึ้นไป400 424 20 บาทตามสัญญาไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าเอาเงินไปใช้หนี้จำนำข้าว
โควิด มาจนได้
ถามจริงๆขึ้นแรงค่าแรงขั้นต่ำมาใช้เงินหลวงด้วยเอกชนเป็นคนจ่ายไม่เหรอไอ้นี่คือเขาเรียกว่าพูดแบบปากและสมองไม่เชื่อมกัน อุตส่าห์เรียนหนังสือมาอย่างดีบางคนหน้าตาก็โอเค พ่อแม่ก็ชาติตระกูลดี แต่พูดจาอย่างเงี้ยนายกเถื่อนอยู่ดูไบอยู่เมืองนอกอยู่ดูไบอะไรเงี้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าพูดจาเอาสมองกับปากไม่รู้ไม่เชื่อมกันได้8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจเราโตเฉลี่ยประมาณ เปอร์เซ็นต์กว่าต่อปี ซึ่งมันเป็นความ ถือว่า เป็นการทำลายอนาคตของคนในชาติเยอะ ถ้าโตเฉลี่ยปีกว่า 1% กว่าๆต่อปีเนี่ยยังไม่นับเงินเฟ้อซึ่งตอนนี้สูงมาก ก็จะทำให้ คนเด็กนักเรียนที่จบมาเนี่ย หางานทำลำบาก แล้วก็คนที่ทำงานอยู่เดิมก็เริ่มตกงาน และเด็กจบมาไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจไม่มี กู้เงินมาก็เอามาใช้แจกบ้าง มาซื้ออาวุธบ้าง ลงทุนที่ไม่มีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจบ้าง วันนี้เรา กู้เงินไป8 ปีนี้กู้เงินไป ใช้เงินงบประมาณไปสูงกว่า ทุกรัฐบาลรวมกัน มีนายกมา28 คน คุณประยุทธ์เป็นนายกคนที่29ก็ ใช้เงินมากกว่านายกใช้งบประมาณมากกว่านายก28 คน อันนี้เป็นความสามารถพิเศษ ซึ่งก็ ทำให้และปัญหาคือว่าการลงทุนเนี่ย ถ้าใช้เงินเยอะแล้วไปลงทุนเนี่ย ในสิ่งที่มันจะสร้างอนาคตให้ลูกหลาน สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ประเทศเนี่ย คงไม่มีใครว่า แต่วันนี้การลงทุนเนี่ยเละเทะ คอร์รัปชันสูงมาก นะครับเราถูกจัดอันดับคอร์รัปชันที่ตกต่ำลงมาถึง100อันดับที่110นะครับตกลงมาเรื่อยๆซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ แย่นะครับ คนจนเราแจกบัตรคนจนไปเห็นว่า17 ล้านคน ด้วยความภูมิใจว่ามีบัตรคนไทยมีบัตรคนจน17 ล้านคน ซึ่งผมกลับเศร้าใจ นะครับ เราไม่ควรจะปล่อยให้ คนไทยต้องจนมากขนาดนี้ แล้ววันนี้ด้วยความจนเนี่ย มีคน หัวใสแต่นิสัยเลว ก็เริ่มมาหลอกชาวบ้าน ไม่ว่าจะหลอกในรูปแบบไหน call center ทั้งหลาย ซึ่ง call center มันปราบง่ายตายใช้เทคโนโลยีตัดพวกก็เรียบร้อยหมดแล้ว ก็ ไม่ทำ ก็กินเงินกันไปแบ่งไปเจ้าหน้าที่รัฐรับตังโซ่เซอร์บ้างจับบ้าง ก็เป็น เล่เพทุบายไป ชาวบ้านลำบาก แล้วก็ยังมีเรื่องของ ตอนนี้กำลังดังมากก็คือเรื่องของ อะไร exchange เรื่องของ foreign exchange forex เนี่ย ก็ ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่เอาตุ๊กตาขึ้นมาอ้าง สรุปแล้วคุณเอาเงินมาเดี๋ยวผมลงทุนให้ ลงทุนนี้เรียกว่าอย่างนี้ แล้วก็ถึงเวลาผมจ่ายดอกเบี้ยอย่างนี้ จ่ายให้เป็นงี้ผลตอบแทนเดือนเท่านี้เท่านี้ มัน too good to be true จำผมเถอะว่า ถ้าใครมาบอกว่าโอ้มันหาเงินได้รวดเร็วอย่างนี้งี้มีผลตอบแทนเท่านี้ไม่มีความเสี่ยงเนี่ย อมพระมาพูดก็อย่าเชื่อ เพราะมันเป็นเรื่องโกหก มันเป็นไปไม่ได้ที่ธุรกิจการลงทุนไม่มีการเสี่ยง เพราะฉะนั้น วันนี้ต้มตุ๋นกันอย่างแรงไอ้นี่มันก็คล้ายอาการเดียวกับแชร์สมอย แชร์สมอยสมัยก่อนเรียกว่าลงทุนหนึ่งคันรถ กี่ล้านบาท ลงทุนมีตังค์น้อยลงทุนล้อเดียวนี่มี16ล้อลงทุนล้อเดียวมันลงทุนอะไรล้อเดียว นะก็ลงทุนกันใหญ่แล้วคนที่ลงแต่ละคนก็หน้าตาดีๆทั้งนั้นในสังคม บางคนก็เป็นนายทหารนายตำรวจยศนายพลเลยก็ลงกันใหญ่ ก็เชื่อ เพราะว่าคนนั้นโอ้ไอ้นี่เพิ่งได้ตังค์ค่าตอบแทนไปนะคนได้ไปมันก็ คือสรุปแล้วเขาเอาเงินใหม่ มาใช้หนี้คนเก่า เป็นการหมุน เมื่อหมุนวงล้อหยุดเมื่อไหร่เนี่ยไม่มีคนใหม่เข้ามามากพอเนี่ยก็ล้มเมื่อนั้นเพราะมันไม่จริงไงหนึ่งไม่ได้ลงทุนจริง ก็เอาเงินใหม่ๆเนี่ยมาอ้างว่าเป็นดอกเบี้ยให้สมมุติว่าให้ 5% เนี่ย ในไอ้คนใหม่เข้ามาก็จ่ายได้20คน5คูณ20ก็100นะสมมติว่าอีกคนใหม่เข้ามาอีกคนก็จ่ายได้20คนสมมติว่ามีคนอยู่ มีลูกค้าอยู่100คน แต่คนเข้ามาใหม่แค่3คน ก็ไม่พอจ่าย100คน ก็จ่ายได้60คน ผลท้ายก็สะดุดก็ยังหาได้อยู่อ่ะถ้าสะดุดมากกว่านี้ก็ล้มเลยล้มก็เลยเอาทีนี้ตายเป็นลูกระนาดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อ นะครับคนไทยเราวันนี้เนี่ยมันสิ้นหวังอ่ะ ไม่รู้จะลงทุนตรงไหนมีตังค์น้อยก็ซื้อหวย พอมีตังค์มากหน่อยชวนลงทุนก็เอาหน่อย ผลสุดท้ายก็ หลอกกันต้มตุ๋นกันไล่คนหลอกไปก็แสดงความร่ำรวยอย่างเห็นชัด ซื้อรถบ้างซื้ออะไรบ้างโชว์ให้เห็นเลยว่ากูรวยละ กูค้าขายรวยไหมกูเป็นหัวคิวแต่ที่ไหนได้ก็คือต้มตุ๋นเท่านั้น แล้ววันนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย บางส่วนรู้เห็น แต่รัฐบาลนี้ไม่ต้องพูดถึง ไม่คิดจะทำอะไรแล้ว นั่งอยู่ไปวันวันหนึ่ง อยู่ไป8 ปีมาเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าถามว่ารัฐบาลจะอยู่ต่อยังไงเนี่ย ผมว่ามันถึงเวลาคืน การตัดสินใจให้ประชาชนเถอะ ไม่ต้องมานั่งกันระหว่างปอนั้นปอนี้ กี่ปอก็ ล้มเหลวหมดนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยคิดว่า เราควรจะต้อง คิดให้ดีว่าอะไรเป็นอะไร นี่มันมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเลยใช่ไหมนะ ขึ้นไป354 บาท
แต่ว่าขึ้นเฉพาะบางจังหวัดเนี่ย
บางจังหวัดแล้วก็มีการ แล้วก็อะไรนะ รองโฆษกนกขุนทองตัวใหม่ ออกมาบอกว่าที่ขึ้นไป400 424 20 บาทตามสัญญาไม่ได้เนี่ย ก็เพราะว่าเอาเงินไปใช้หนี้จำนำข้าว
โควิด
นะมาจนได้
ถามจริงๆขึ้นแรงค่าแรงขั้นต่ำมาใช้เงินหลวงด้วย เอกชนเป็นคนจ่ายไม่เหรอ ไอ้นี่คือเขาเรียกว่าพูดแบบปากและสมองไม่เชื่อมกัน อุตส่าห์เรียนหนังสือมาอย่างดีบางคนหน้าตาก็โอเค พ่อแม่ก็ชาติตระกูลดี แต่พูดจาอย่างเงี้ยนายกเถื่อนอยู่ดูไบอยู่เมืองนอกอยู่ดูไบอะไรเงี้ย เฮ้ยผมไม่ใช่เป็นนายกผมเป็นอดีตนายก มันจะเถื่อนได้ไงอดีตก็คืออดีต
อืม เอ๊ะแต่เขาอาจจะมองว่าเราบริหารประเทศอยู่นะฮะตอนนี้จริงๆแล้ว
คือ อ๋อสงสัย ยังโม
จริงๆแล้ว
สงสัยไปเรียนวิธีการฝึกพูดมาจากปรินา
<laughs>
ผมเสียดายหน้าตาก็ยังดีเพิ่งเข้ามาการเมืองใหม่ๆถึงแม้จะเป็นสตมาก็ตาม
อืม
ครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยว่าพูดจาเอาสมองกับปากไม่รู้ไม่เชื่อมกันได้
แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะคิดว่าเราบริหารประเทศอยู่นะครับคุณโทนี่เพราะว่าคราวที่แล้วเราบอกว่าจะเปลี่ยนนายกก็เปลี่ยนจริงนะอ้าว
เสียดาย
อืม
ดูสิ
เขา แล้วก็หลายเรื่องเขาก็ตามเราแต่เขาไม่ได้บอก